การบำรุงรักษาระบบสูบน้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์
สวัสดีครับสำหรับวิดีทัศน์ใน ชุดนี้นะครับจะเป็นการนำเสนอวิธีการดูแลและบำรุงรักษาชุดสาธิตระบบสูบน้ำแบบเคลื่อนที่ได้ทั้ง2ชุดสาธิตตามที่ได้กล่าวมาแล้วในวิดีทัศน์ก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งสำหรับชุดสาธิตระบบสูบน้ำแบบเคลื่อนที่ได้ทั้ง2ชุดนี้นะครับอย่างที่บอกไปแล้วว่าก็จะมีความแตกต่างกันในเรื่องของปั๊มสูบน้ำแค่นั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นการดูแลบำรุงรักษานะครับในวิดีทัศน์ชุดนี้นะครับก็จะทำการแบ่งขั้นตอนของการบำรุงรักษาออกเป็น2ส่วนหลักๆนะครับในส่วนแรกก็คือการบำรุงรักษาในระบบผลิตพลังงานแสงอาทิตย์และในส่วนที่2ก็จะเป็นการบำรุงรักษาในส่วนของระบบสูบน้ำครับ
การบำรุงรักษาแผงเซลล์แสงอาทิตย์ เซลล์แสงอาทิตย์เป็นอุปกรณ์ที่มีความต้องการการบำรุงรักษาน้อยมาก เนื่องจากไม่มีชิ้นส่วนเคลื่อนไหว อย่างไรก็ตามการดูแลบำรุงรักษาที่เหมาะสมและถูกวิธี ก็จะช่วยทำให้เซลล์แสงอาทิตย์สามารถผลิตพลังงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ และมีอายุการใช้งานที่ยาวนาน ความเสียหายของเซลล์แสงอาทิตย์ ส่วนมากจะเกิดขึ้นอย่างช้าๆ หากไม่มีการบำรุงรักษาก็จะส่งผลให้อายุการใช้งานสั้นลง ดังนั้นผู้ใช้จึงควรหมั่นดูแลบำรุงรักษาและทำความสะอาดอุปกรณ์แผงเซลล์แสงอาทิตย์ ที่อาจจะสกปรกบริเวณผิวหน้ารับแสงอาทิตย์ เนื่องจากฝุ่นละอองหรือสาเหตุอื่นๆ รวมถึงสายไฟที่ต่อเชื่อมระหว่างอุปกรณ์ต่างๆด้วย เนื่องจากความร้อนจากแสงอาทิตย์และความร้อนสะสมที่แผงเซลล์แสงอาทิตย์ อาจทำให้สายไฟเสื่อมสภาพเร็วขึ้น ส่งผลให้ระบบไม่สามารถทำงานได้อย่างปกติ ดังนั้นจึงต้องดูแลบำรุงรักษาดังนี้ 1. ทำความสะอาดแผงเซลล์แสงอาทิตย์ด้วยน้ำสะอาดทุกๆ 1 เดือน หรือเร็วกว่าเมื่อพบว่าแผงมีความสกปรก โดยใช้ผ้าหรือฟองน้ำเช็ดทำความสะอาด ห้ามใช้แปรงโลหะขัดทำความสะอาดโดยเด็ดขาด สำหรับช่วงเวลาทำความสะอาดที่เหมาะสม คือ ช่วงเวลาที่ไม่มีแสงอาทิตย์ตกกระทบแผงเซลล์แสงอาทิตย์ เช่น ช่วงเช้าหรือช่วงเย็น เนื่องจากเป็นเวลาที่แผงเซลล์แสงอาทิตย์ไม่ผลิตพลังงาน หรือผลิตน้อยมาก และมีอุณหภูมิเท่ากับหรือใกล้เคียงกับอุณหภูมิแวดล้อม 2. กรณีมีมูลสัตว์บนแผงควรรีบทำความสะอาด เนื่องจากจะทำให้ประสิทธิภาพการผลิตพลังงานไฟฟ้าลดลง และมูลสัตว์อาจแห้งติดทำให้ยากต่อการทำความสะอาด 3. ตรวจสอบว่าไม่มีสิ่งของหรือต้นไม้ที่ทำให้เกิดร่มเงาต่อแผงเซลล์แสงอาทิตย์ หากมีร่มเงาจากต้นไม้ให้ตัดแต่งกิ่งที่ก่อให้เกิดร่มเงาบดบังแผงเซลล์แสงอาทิตย์ 4. ตรวจสอบจุดต่อสายไฟฟ้าทุก 6 เดือน โดยจุดต่อจะต้องไม่หลวม ไม่มีรอยไหม้ และไม่มีการแตกร้าว 5. ตรวจสอบแผงเซลล์แสงอาทิตย์ แผงต้องไม่มีสภาพชำรุด รอยไหม้ สีซีดจาง หรือรอยแตกหัก 6. ตรวจสอบน็อต สกรู คลิปล็อก รวมถึงความแข็งแรงของโครงสร้างรองรับแผงทุก 6 เดือน โดยเฉพาะก่อนเข้าฤดูมรสุม การบำรุงรักษาปั๊มน้ำแบบสูบชัก
ครับในขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะมาดูวิธีการบำรุงรักษาตัวปั๊มชักนะครับ ซึ่งโดยหลักการแล้วของตัวปั๊มชักเองนะจะมีชิ้นส่วนที่เคลื่อนที่น้อยกว่า ชิ้นส่วนของปั๊มชนิดอื่นๆนะครับ ยังไงก็ตามนะครับการดูแลบำรุงรักษาปั๊มชักให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับตัวปั๊มชักเองมีข้อดีคือเป็นปั๊มที่มีราคาค่อนข้างถูกนะครับยังไงก็แล้วแต่จะทำงานได้ก็ต้องเชื่อมต่อกับตัวมอเตอร์ที่เป็นมอเตอร์ DC สำหรับในระบบชุดสาธิตที่เราใช้นี้นะครับตัวมอเตอร์ที่เลือกใช้เป็นมอเตอร์ DC นะเพราะฉะนั้นไอตัวที่มีราคาแพงก็จะเป็นตัวมอเตอร์ DC ในกรณีของการบำรุงรักษาปั๊มชัก ลำดับแรกเลยที่เราต้องทำก็คือการตรวจสอบนะครับความมั่นคงของตัวปั๊มกับตัวมอเตอร์นะว่ามีการยึดติดกับฐานที่มั่นคงไหมนะครับก็ให้ตรวจสอบอย่างเป็นระยะเวลาสม่ำเสมอนะครับทุก1เดือนทุก3เดือนในกรณีชุดสาธิตนะครับก่อนที่จะนำไปใช้งานนะครับในการสาธิตก็ให้พยายามตรวจสอบการยึดติดกับตัวฐาน ทั้งตัวของ ปั๊มเองและตัวของมอเตอร์ด้วยนะครับในลำดับถัดไปนะครับก็คือการตรวจสอบ ในระบบส่งกำลังนะระหว่างตัวมอเตอร์กับตัวของปั๊มนะครับซึ่งระบบส่งกำลังในที่นี้นะครับ สำหรับชุดสาธิตนี้จะเป็นระบบส่งกำลังแบบสายพาน เพราะฉะนั้นที่เราต้องตรวจสอบก็คือให้ดูลักษณะความตึงของความหย่อน ของสายพานครับต้องไม่ตึงหรือหย่อนจนเกินไปวิธีการตรวจสอบง่ายๆครับก็เอามือเนี่ยครับกดนะครับสายพานดู นะตึงพอเหมาะในลักษณะนี้ก็ถือว่าโอเคนะแต่ถ้าหย่อนจนเกินไปนะครับ ก็ไม่ดีนะครับตึงเกินไปตึงมากเกินไปจนกดไม่ได้เลยก็ไม่ดี นะครับ โอเคนะครับในขั้นตอนที่3นะครับก็คือการตรวจสอบระดับน้ำมัน นะน้ำมันหล่อลื่นนะครับของตัวปั๊ม ซึ่งในการตรวจสอบระดับน้ำมันหล่อลื่นนะครับของตัวปั๊ม ก็ให้สังเกตนะครับบริเวณที่ท้ายของปั๊มตรงนี้ครับจะมีก้านเช็คระดับน้ำมันอยู่ก้านสีแดงตรงนี้นะครับ เราจะต้องตรวจสอบให้มีระดับของน้ำมัน นะครับน้ำมันเครื่องที่อยู่ในตัวปั๊มเนี่ยอย่างน้อยนะครับวัดจากปลายก้านมานะครับ1เซนติเมตร ถ้าต่ำกว่านี้จะต้องทำการเติมน้ำมันเครื่อง อันนี้สำคัญนะครับต้องระวังอย่าให้ระดับน้ำมันเครื่องมันพร่องจนเกินไป ในตัวปั๊มต้องทำการตรวจสอบอย่างสม่ำเสมอทุก1เดือนทุก3เดือน ในกรณีถ้าเราดึงขึ้นมาแล้วนะครับปรากฏว่าสีของน้ำมันเครื่องเปลี่ยนไป เช่นเปลี่ยนเป็นสีขาวขุ่น แสดงว่ามีน้ำเข้าไปผสมเพราะนั้นต้องทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องครับ โอเคนะครับ นี่ก็คือการตรวจสอบ เรื่องของการหล่อลื่นของตัวปั๊มเอง ถ้าระดับน้ำมันน้อยนะครับก็จะส่งผลให้การทำงานของปั๊มติดขัดได้ โอเคนะขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็คือขั้นตอนในการตรวจสอบการเช็ครั่วต่างๆโดยเฉพาะสำคัญอย่างยิ่งก็คือตัว ประเก็นเชือก ตัวประเก็นที่ครอบตัวแกนของ แกนชักอยู่นะครับอยู่ตำแหน่งนี้ครับ บริเวณตำแหน่งนี้เองนะครับถ้าสังเกตว่ามีรอยรั่วของน้ำอยู่ ก็ให้รีบทำการไขนะครับไอตัวชุดประเก็นเนี้ยนะครับให้แน่นขึ้นเพื่อไม่ให้มีน้ำรั่ว นะฮะถ้ามีน้ำรั่วนะครับในขณะเดียวกันก็จะมีอากาศเข้าสู่ตัวเรือนของปั๊มแล้วก็ทำให้การปั๊มน้ำนะครับ มีการหยุดชะงักได้นะครับ โอเคนะ ถัดไปก็จะเป็นเรื่องของ การ service นะครับที่บริเวณ รูด้านบนนะครับทั้งสองรูของตัวปั๊มชัก นะครับ สังเกตนะครับจะมีรูทั้งฝั่งดูด รูทั้งฝั่งดูดนะครับอันนี้เป็น รูบริเวณท่อดูดนะครับแล้วก็มีรู service นะครับในบริเวณของฝั่งส่งน้ำฝั่งจ่ายน้ำ นะในกรณีที่ มีอากาศนะครับอยู่ในท่อดูดก็จะเป็นปัญหา ทำให้การปั๊มน้ำทำได้ไม่ดีสูบน้ำไม่เข้าปั๊มนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะต้องทำการเติมน้ำ นะครับเข้าไปในรูด้านบนนี้นะครับ ก่อนนะเพื่อให้มีน้ำเต็มตัว ห้องสูบของปั๊มนะครับ และในขณะเดียวกันนะครับที่บริเวณรูด้านบนนี้ ของฝั่งจ่าย นะในกรณีที่มีอากาศนะครับที่ปลายของท่อจ่ายออกไปกับน้ำ นะก็แสดงว่ามีอากาศเข้าสู่ระบบของการปั๊มน้ำ เพราะนั้นเราจะต้องทำการไล่อากาศโดยการเปิดรู service ด้านบนนี้ออก นะครับนะในการเปิดรูด้านบนนี้นะครับนอกจากจะมีอากาศออกมาแล้วก็จะมีน้ำที่พุ่งออกมาด้วย นะครับให้สังเกตว่านะครับมีน้ำพุ่งออกมาอย่างเดียวแล้วค่อยทำการปิดรูด้านบนนี้ นะครับ โอเคนะนั่นก็คือส่วนของการ บำรุงรักษานะครับเรื่องของปั๊มชักนะครับ ก็จะมีวิธีการบำรุงรักษาประมาณนี้ครับต่อไปจะเป็นวิธีการ ดูแลบำรุงรักษานะครับ ตู้ควบคุมนะครับซึ่งจะเป็นจุดที่เชื่อมต่อระหว่างระบบ ผลิตพลังงานแสงอาทิตย์กับระบบสูบน้ำเข้าด้วยกันครับ ในการบำรุงรักษาตู้ควบคุมนั้นอันดับแรกเลยก็ให้ตรวจสอบนะครับ การต่อขั้วสายไฟต่างๆว่าถูกต้องตรงตามวิธีการติดตั้งหรือไม่ นะครับส่วนในลำดับที่2นั้นนะครับก็ให้เปิดเช็คนะครับตู้ control ดูครับ ว่านะครับจุดเข้าสายต่างๆขั้วสายต่างๆนะครับมีการเข้าสายที่แน่นหนาพอหรือไม่ นะถ้าหากว่ามีการเข้าสายที่หลวมก็ให้ทำการแก้ไขขันให้แน่นซะ นะครับตรวจสอบนะครับการเข้าสายต่างๆที่บริเวณจุดต่างๆนะครับถ้ามีหลวมก็แก้ไขโดยการขันให้แน่นนะครับ ลำดับถัดไปนะครับก็ให้ทำการตรวจสอบความสะอาดภายในบริเวณตู้นะครับถ้าหากว่าพบว่ามีฝุ่นนะครับหรือมีรังมด นะครับมีเศษนะต่างๆนะครับก็ให้ทำความสะอาดกำจัดรังมดนะครับเพราะว่ามดเนี่ยนะครับถ้าหากว่าเข้าไปอยู่ไปสร้างรังอยู่ในบริเวณของตู้ control แล้ว บางครั้งอาจจะก่อให้เกิดความเสียหายกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับ โอเคนะนอกจากนั้นนะครับในการตรวจสอบนะครับ การเชื่อมต่อระหว่างระบบผลิตพลังงานแสงอาทิตย์นะครับแล้วก็ระบบของ ระบบสูบน้ำนะก็ให้สังเกตดูครับว่าในฝั่งของระบบผลิตพลังงานแสงอาทิตย์ไฟที่มาจากแผงแสงอาทิตย์เมื่อเข้ามาสู่ตู้ control แล้วนะครับได้มีการเชื่อมต่อที่ถูกต้องหรือไม่ นะครับนะฮะโดยให้สังเกตนะครับว่าสามารถอ่าน วัตต์ไฟฟ้านะครับที่มาจากแผงได้หรือไม่ นะครับถ้าวัตต์ไม่ขึ้นก็ไปเช็คดูครับว่ามีความปกติผิดปกติเกี่ยวกับเรื่องของแผงเรื่องของแสงแดดนะครับหรือเรื่องของการเข้าสายที่บริเวณแผงหรือไม่ นะครับรวมถึงนะครับการเชื่อมต่อจากตู้ control ไปที่ load นะครับถ้าหากว่ามอเตอร์ของปั๊มไม่ทำงานปั๊มไม่สามารถส่งน้ำได้ก็ให้เราทำการตรวจสอบนะครับการเข้าสายนะครับที่มาจากตัวมอเตอร์นะครับ มาเชื่อมต่อกับตู้ control นะครับว่ามีการเข้าสายนะครับทั้งสาย U V และ W ถูกต้องตรงกันกับการเข้าสายที่ตัวมอเตอร์หรือไม่ นะครับถ้าหากว่าไม่ตรงกันนะครับก็อาจจะมีปัญหาทำให้มอเตอร์ไม่สามารถทำงานได้นะครับ
การบำรุงรักษาปั๊มน้ำแบบจุ่ม
ครับ สำหรับการบำรุงรักษาในส่วนของปั๊มจุ่มนะครับสำหรับชุดสาธิตระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ชุดที่2เนี่ย นะครับก็จะค่อนข้างที่แทบจะไม่ต้องทำอะไรนะครับเมื่อเทียบกับการบำรุงรักษาในส่วนของปั๊มชักของชุดสาธิตชุดที่1นะครับเนื่องจากว่าโดยปกติแล้วเวลาใช้งานปั๊มจุ่มนะครับไอตัวของปั๊มจุ่มเองเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะจุ่มอยู่ในน้ำตลอดเวลา นะครับเพราะนั้นก็แทบจะไม่มีชิ้นส่วนที่เราสามารถทำการตรวจสอบให้เห็นได้ง่ายเหมือนกับในกรณีของปั๊มชัก นะครับในการบำรุงรักษาปั๊มจุ่มสิ่งที่อยากจะฝากไว้ก็คือในส่วนของเวลาเราซื้อปั๊มจุ่มมาตอนเริ่มแรกนะครับสิ่งที่ทุกท่านควรจะทำก็คือนะทำการจดบันทึกนะครับค่าต่างๆบน nameplate นะครับของตัวปั๊มครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำการติดตั้งปั๊มจุ่มลงในบริเวณหลังน้ำแล้วนะครับเราก็จะมองไม่เห็นในส่วนของ nameplate นะครับไม่เหมือนกับปั๊มชักที่เราสามารถมองเห็น nameplate ตลอดเวลานะครับ วิธีการ จดบันทึกนะครับค่า nameplate ของตัวปั๊มจุ่มนี้ไว้ก็เพื่อนะครับที่จะใช้ในการตรวจสอบว่าเมื่อเวลาผ่านการใช้งานเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วนะครับ ตัวปั๊มจุ่มเองยังมีความสามารถในการทำงานเหมือนกับค่าที่ให้ไว้บน nameplate หรือไม่ก็เป็นการตรวจสอบการทำงานในเบื้องต้นก่อน นะครับส่วนถัดไปนะครับที่เราพอจะสามารถ ดูแลรักษาตัวของปั๊มจุ่มได้ก็คือถ้าหากว่าพบว่าไอตัวปั๊มจุ่มเนี่ยนะครับ มีอาการติดขัดนะครับอัตราการไหลทำได้น้อยกว่าปกตินะครับหรือบางครั้งไม่ทำงานเลย เมื่อเราตรวจสอบสภาพสายไฟที่อยู่ด้านบนแล้วปรากฏว่าไม่มีอะไรผิดปกตินะครับแต่สาเหตุนะครับอาจจะเกิดมาเนื่องจากไอ้ตัว ของปั๊มจุ่มเองเพราะฉะนั้นในขั้นตอนนี้ก็คือทำการยกปั๊มจุ่มนะครับออกจากแหล่งน้ำครับเพื่อมาทำการตรวจสอบหาสาเหตุในเบื้องต้นก่อนนะครับ ครับหลังจากที่เรายกตัวปั๊มจุ่มออกมาจากแหล่งน้ำเพื่อทำการตรวจเช็คนะครับหาสาเหตุของอาการเสียหายเบื้องต้นนะครับ จุดแรกที่เราควรจะตรวจสอบก่อนเลยนะครับก็คือบริเวณของหัวกะโหลกนะครับหรือแผ่นกรองโลหะนะครับบริเวณตรงนี้ครับที่เป็นรูตะแกรงตรงนี้นะครับ ว่ามีนะครับเศษหินดินทรายนะครับเข้าไปอุดตันหรือไม่ นะครับถ้ามีเข้าไปอุดตันมากก็จะเป็นสาเหตุที่ทำให้ปั๊มทำงานไม่สะดวก นะครับมีอัตราการไหลของน้ำน้อยเมื่อเทียบกับการทำงานปกติ นะครับถ้าหากว่าพบว่ามีเศษหินดินทรายนะครับมาอุดตันก็ให้ทำการล้างออกครับ หรืออาจจะ ใช้ ประแจนะครับมาขันน็อตออกนะครับเพื่อทำการดึงแผ่นตะแกรงนี้ออกมาทำความสะอาดอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ โอเคนะ นี่คือจุดที่1ที่ต้องตรวจสอบนะครับส่วนจุดที่2นะครับก็คือการตรวจสอบนะครับการเข้าสายไฟ กับตัวของมอเตอร์ปั๊มจุ่มน้ำนะครับซึ่งตัวมอเตอร์เนี่ยก็จะอยู่บริเวณนะครับด้านล่างนะครับ การตรวจสอบต้องดูว่านะครับ การเข้าสายไฟนั้น จะต้องมีการหุ้มอย่างแน่นหนาเพื่อป้องกันไม่ให้มีน้ำที่เข้าไปในข้อต่อสายไฟ นะครับถ้าหากว่ามีน้ำเข้าก็จะเป็นสาเหตุที่ทำให้ปั๊มนะไม่ทำงานนะครับโอเคนะส่วนจุดที่3นะครับ อย่างที่ผมบอกไปแล้วครับว่า nameplate ของตัว มอเตอร์นะครับของตัวปั๊มจุ่มนะครับจะอยู่บริเวณด้านล่าง ซึ่งจะจุ่มน้ำตลอดเวลาครับถ้าเราไม่ยกออกมาเราก็จะไม่เห็น นะเพราะนั้นเมื่อซื้อมาใหม่ๆแรกๆนะครับสิ่งที่ทุกคนต้องทำอย่างที่บอกไปแล้วก็คือถ่ายรูป nameplate นี้เก็บไว้ครับ นะในกรณีที่เราตรวจสอบเช็ค สภาพต่างๆแล้วนะครับไม่พบอาการเสียหายแต่เมื่อเอาไปติดตั้งแล้วปั๊มยังไม่ทำงานนะครับ นะก็ให้พยายามนะครับติดต่อกับบริษัทนะที่เราซื้อปั๊มจุ่มนี้มา เพื่อทำการเรียกมา service นะครับตรวจสอบสภาพความเสียหายนะครับหรืออาจจะต้องทำการเปลี่ยนนะครับอะไหล่บางชิ้นนะครับเพื่อให้ตัวปั๊มจุ่มสามารถกลับมาทำงานได้อย่างปกตินะครับ ในกรณีที่เราตรวจสอบนะครับการทำงานของทั้งตัวปั๊มจุ่มเองแล้วนะครับรวมไปถึง การเข้าสายนะครับไม่ว่า จากปั๊มจุ่มมาเข้าตู้ control นะครับหรือแม้กระทั่งการต่อสายจากระบบผลิตพลังงานแสงอาทิตย์ก็คือแผงของเรามาเข้าตู้ control แล้วทุกอย่างปกติหมด นะไม่มีอะไรที่น่าจะเป็นสาเหตุของการที่ทำให้ปั๊มไม่เดิน นะครับให้ลองดูที่ตู้ control นะครับ ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งครับเนื่องจากว่าในชุดสาธิตชุดนี้นะครับซึ่งเป็นชุดสาธิตระบบสูบน้ำแบบเคลื่อนที่ได้ที่ใช้ปั๊มจุ่ม นะเป็นปั๊มนะครับในการสูบน้ำจะมีตัว ที่หน้าปัดที่ตัวหน้าตู้ control เนี่ยนะครับจะมีฟังก์ชันที่เป็น water level เห็นไหมครับไอตัว water level เนี่ยนะครับจะเป็นลักษณะของสัญญาณนะหรือเป็นตัวเซ็นเซอร์ที่ใช้จับการทำงานที่เป็น high ระดับสูงกับ low นะครับระดับต่ำของน้ำในถังเก็บครับ นะในความเป็นจริงนะครับถ้าเรามีตัวเซ็นเซอร์วัดระดับน้ำ นะครับจะเป็นเซ็นเซอร์ชนิดที่เป็นลูกลอยก็ได้นะครับหรือจะเป็นเซ็นเซอร์แบบที่เป็นแบบขา ก็ได้นะครับ ถ้ามีเซ็นเซอร์นะต่างๆเหล่านั้นเราสามารถเอาสายนะครับสัญญาณของเซ็นเซอร์นั้นเชื่อมต่อเข้ากับไอตัว water level นะครับในตู้ control นี้ได้นะครับ2จุดนี้นะครับ นะเมื่อเชื่อมต่อกันแล้วนะครับ ไอตัว water level นะครับในตู้ control นี้ก็จะทำงานโดยการจับสัญญาณนะครับถ้าเป็นน้ำในระดับถังนะครับในถังเก็บนะอยู่ที่ระดับสูงที่เราพอใจแล้วนะครับปั๊มก็จะตัดการทำงานออก ในขณะที่ถ้าน้ำนะครับอยู่ในระดับต่ำนะครับ low นะครับปั๊มก็จะยังทำงาน นะตอนนี้ผมต่อสัญญาณทุกอย่างถูกต้องเรียบร้อยแล้วนะครับเพียงแต่ว่าสาเหตุที่ปั๊มยังไม่ทำงานนะนั่นเป็นเพราะว่านะสังเกตครับสวิตช์นะครับของตัว water level sensor นี้ชี้อยู่ที่ high ครับ นะแปลว่าสมมุติว่าน้ำในถังเก็บอยู่ที่ระดับสูงปั๊มจะต้องตัดการทำงาน เมื่อปั๊มตัดการทำงานเห็นไหมฮะตอนนี้ก็ไม่ได้ยินเสียงปั๊มเดินแล้ว นะครับถ้าหากเกิดเหตุการณ์เช่นนี้นะครับนะเราต้องการแก้ไขให้ปั๊มเดินต่อ นะครับนะฮะในกรณีนี้เราจะต้องทำการปรับสวิตช์มาที่ตำแหน่ง low ครับ นะหลังจากปรับสวิตช์มาที่ตำแหน่ง low สังเกตว่าตอนนี้ปั๊มก็ยังไม่ทำงาน นะนั่นเป็นเพราะว่า ในชุดของ control ของตัวปั๊มเอง นะครับในชุดของ control ของตัวปั๊มจุ่มเองมันล็อกไว้ครับ เพราะนั้นถ้าจะทำให้ปั๊มทำงานอีกครั้งหนึ่งเราจะต้องทำการกด run ใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ กด run ใหม่อีกครั้งหนึ่ง แล้วรอสักพักหนึ่งปั๊มจะทำงานครับ กด stop แล้วก็ run เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับปั๊มก็จะทำการสูบน้ำ ตอนนี้นะครับปั๊มจะเริ่มสูบน้ำแล้ว เห็นไหมครับปั๊มทำงานแล้วนะครับสูบน้ำแล้ว ทีนี้นะครับ นะถ้าผมปรับสวิตช์มาที่ High อีกครั้งหนึ่งครับ ปั๊มหยุดเห็นไหมฮะ เมื่อปั๊มหยุดนะครับกลับมาดูที่ control ของปั๊มอีกครั้งหนึ่งครับ นะสังเกตครับ control ของปั๊มชุดนี้นะครับจะมีไฟแสดงระดับครับ สังเกตนะครับไฟที่มีคำว่าแท้งครับและขึ้นสีแดงอยู่ แปลว่าตอนนี้ปั๊มหยุดทำงานเนื่องจากระดับน้ำในถังเก็บเต็ม นะเพราะนั้นถ้าเราจะต้องการนะครับทำให้ปั๊มทำงานอีกครั้งหรือกรณีที่เราใช้เซ็นเซอร์จริง นะเมื่อระดับน้ำในถังต่ำลงอีกครั้งหนึ่ง นะครับปั๊มก็จะทำงาน แต่ในกรณีที่เราไม่มีเซ็นเซอร์จริงแล้วเราต้องการให้ปั๊มทำงานต่อ นะเราก็ต้องกลับมาปรับสวิตช์ตัวนี้ไปที่ low อีกครั้งหนึ่ง นะครับแล้วก็กลับมานะครับทำการกดนะ run นะครับตัวปั๊มใหม่อีกครั้งเพื่อให้ไฟสัญญาณสีแดงหายไป นะครับกดอีกครั้งเพื่อให้ไฟสีเขียวพร้อมทำงาน นะครับปั๊มก็จะเริ่มทำงาน โอเคครับโดยสรุปนะครับในวิดีทัศน์นี้ก็ได้แสดงให้ทุกท่านเห็นถึงวิธีการดูแลและบำรุงรักษาชุดสาธิตระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ทั้ง2ชุดนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับทุกท่านเมื่อได้ดูวิดีทัศน์ชุดนี้แล้วจะสามารถบำรุงรักษาชุดสาธิตที่มีอยู่นะครับเพื่อให้เกิดการใช้งานนะครับอย่างยั่งยืนนะครับ ใช้งานมีระยะเวลาที่ยาวนานแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับการบำรุงรักษาที่ถูกต้องนะครับถูกวิธีนะครับรวมถึงการบำรุงรักษาอย่างสม่ำเสมอครับ นะครับก็หวังว่านะครับทุกท่านจะได้ประโยชน์จากการดูวิดีทัศน์ชุดนี้ครับขอบคุณครับ